เช้ามื้อนี้บรรยากาศดีๆ จ้า บ่ทันแดด มาตักดิน ขุดดินใส่กระถางไว้ปลูกผักกันจ้า ปลูกได้มื้อละเล็กละน้อยจ้าพี่น้อง ขายของไปนำจ้า ไปหาต้นพันธุ์กันจ้า ต้นพันธุ์ก็บ่งามเด้อจ้า สำหรับหอมเลย ส่ำนี้ถือว่ายังบ่งามเด้อจ้านี่ ต้นยังน้อยยังเหี่ยวจ้า ถ้าแม่นส่งใส่ลังใส่กล่องไปก็คือสิเปื่อยนำทางจ้าพี่น้อง ก็เลยช่วงนี้งดส่งจ้า บ่ส่งเด้อจ้าเด้อ ถ้าให้มันต้นใหญ่แข็งแรงพู้นละ งามๆ จั่งค่อยสิเริ่มส่งตามออเดอร์จ้า ต้นพันธุ์หอมเลย คันขนาดประมาณนี้ก็ถือว่าบ่งามจ้า ต้องเลยหัวเข่าขึ้นไปพี่น้อง ต้นเพิ่นส่ำนิ้วมือเฮาพู้นละ จั่งถือว่างามใช้ได้จ้า ปลูกใส่กระถางเบอร์ 12 นิ้วจ้ะนี่ ใส่ห้าต้นไปเลยจ้า เพราะว่าฝนบ่ทันเบิด เผื่อเพิ่นบ่รอดอีกเนาะจ้า เหลือกระถางละสองสามต้นก็ยังดี ดินที่ปรุงในกระถางนี่บ่ได้ปรุงหยังเลยจ้า เป็นหน้าดินธรรมดาอย่างเดียวเลย ปลูกไปจัก 4-5 มื้อก็จั่งสิเริ่มใส่ให้ขี้งัวให้จ้า เรียบร้อยก็หดน้ำจ้า ต้นใดล้มลงเฮาก็บีบดินให้มันแน่นๆ จ้า สั่งกระถางมา 60 ใบจ้า ปลูกได้ 2 มื้อแล้วบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง บางต้นก็เปื่อยไปนำก้นจ้ะ เพราะว่ามันบ่แข็งแรงจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามด้วยจ้ะ คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า